สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนคัพ 2024 รอบรองนัด 2 ระหว่างทีมชาติไทยพบฟิลิปปินส์ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานเมื่อวันจันทร์ที่ 30 ธันวาคม 2567 เปิดฉากมาทีมชาติไทยโหมบุกหนักทันทีนาทีที่ 9 มาได้ลุ้นจากลูกเปิดของนิโคลัสมิเกลสันเข้าเขตโทษเสกสรรราตรีเทคตัวโหม่งแต่ก็เข้ามือ ควินซีคาเมราส นาทีที่ 16 ฟิลิปปินส์เกือบได้ประตูนำจากจังหวะที่ฮาเวียกาโยโซได้โอกาสหลุดเข้าไปยิงผ่านตัวปฏิวัติคำไหมแต่ยังดีที่พรรษาเหมวิบูลย์ตามมาเตะทิ้งก่อนข้ามเส้นได้ทัน นาทีที่ 37 เจ้าถิ่นขึ้นเกมริมเส้นฝั่งขวาสุพนันบุรีรัตน์ไหลแรงให้เสกสรรราตรีสปีดไปเปิดบอลก่อนออกเส้นหลังแนวรับทีมเยือนสกัดมาเข้าทางพีรดลฉ่ำรัศมีกดเสียบเสาแรกเข้าไปทีมไทยออกนำ 1-0 พร้อมหมดครึ่งแรก กลับมาเล่นครึ่งหลังนาทีที่ 54 ทัพช้างศึกตัดบอลได้วีรเทพป้อมพันธ์จ่ายทะลุแนวรับให้พาตริกกุสตาฟสันหลุดเข้าไปยิงด้วยซ้ายเรียดเสียบเสาสองเด็ดขาดทีมไทยนำห่าง 2-0 นาทีที่ 83 ฟิลิปปินส์ไล่มาเป็น 1-2 จากจังหวะที่บียอนคริสเตียนเส้นตัวสำรองได้บอลหน้าเขตโทษก่อนหาจังหวะสับไกด้วยขวาบอลพุ่งผ่านมือปฏิวัติคำไหมเสียบตาข่าย ครบ 90 นาทีรวม 2 นัดเสมอกัน 3-3 ต้องต่อเวลาพิเศษออกไปอีก 30 นาทีเพื่อหาผู้ชนะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไป ช่วงต่อเวลานาทีที่ 117 ทัพช้างศึกทำเกมบุกหนักวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญลากบอลตัดเข้าในก่อนเปิดเข้าเขตโทษสุพนัทเหมือนตาตัวสำรองเทคตัวโหม่งเสียบเสาเด็ดขาดทีมไทยนำเป็น 3-1 จบเกมทีมชาติไทยเปิดบ้านเอาชนะฟิลิปปินส์ 3-1 ทำให้รวม 2 นัดผ่านเข้ารอบด้วยประตูรวม 4-3 ไปชิงชนะเลิศกับเวียดนามต่อไป รายชื่อผู้เล่นทีมชาติไทย ปฏิวัติคำไหม GK นิโคลัสมิเกลสัน พรรษาเหมวิบูลย์ เฉลิมศักดิ์อักขี สุพนันท์บุรีรัตน์ วีรเทพป้อมพันธ์ เบนจามินเดวิส พีรดลฉ่ำรัศมี เสกสรรราตรี สุภโชคสารชาติ พาตริกกุสตาฟสัน